โต๊ะนี้เป็นโต๊ะทำงานของคุณนะ สำหรับนักศึกษาฝึกงานใหม่เนี่ย คงไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรมากมาย
ค่ะ
ส่วนเรื่องรายละเอียดของงานเนี่ย ก็สอบถามที่คุณอ้อยได้เลย
ขอบคุณค่ะเจ้านาย สวัสดีค่ะพี่อ้อย หนูชื่อเบล ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
เบล เที่ยงแล้วไปกินข้าวกัน
พี่อ้อยไปกินเถอะค่ะ พอดีว่าช่วงนี้เบลกำลังไดเอทอะค่ะ
แหม นักศึกษาฝึกงานสมัยนี้หยิ่งจัง ไปกินคนเดียวก็ได้
คุณเบล วันนี้วันอาทิตย์ไม่ใช่เหรอ ทำไมคุณมาทำงานล่ะ
อ๋อ พอดีว่ามีลูกค้าสนใจสินค้าของเราอะค่ะเจ้านาย หนูเลยตั้งใจว่าจะปิดจ็อบให้ได้ภายในวันนี้เลยค่ะ
ผมดีใจนะ ที่เห็นนักศึกษาฝึกงานอย่างคุณเนี่ย จริงจังกับงานขนาดนี้ แต่ว่าการฝึกงานที่นี่ มันเป็นแค่ส่วนประกอบที่จะทำให้คุณจบการศึกษาเท่านั้นเอง ทำไมคุณต้องจริงจังขนาดนี้ด้วยล่ะ
หนูเข้าใจนะคะเจ้านาย ตอนที่หนูอยู่ในมหาลัย อาจารย์มักสอนเสมอว่าความสำเร็จไม่สามารถสร้างได้ด้วยเวทมนต์ เราจึงจะต้องตั้งใจทุ่มเทและมุ่งมั่นทำงาน เราจึงจะประสบความสำเร็จค่ะ อ่ะใช่ หนูทำใบเสนอราคาเสร็จเรียบร้อยแล้ว งั้นหนูขอตัวไปคุยกับลูกค้าก่อนนะคะ
อืม นักศึกษาฝึกงาน จะจริงจังอะไรขนาดนี้ คงเห่องานอะไรมั้ง
เด็กฝึกงานคนนี้ ขยันแล้วก็ตั้งใจทำงานมากเลยนะคะ คุณฟูคิดดูสิคะ เธอเข้ามาฝึกงานได้แค่ไม่กี่วันก็สามารถปิดจ็อบใหญ่ได้ละ ไม่ธรรมดาเลยจริงๆ
อืม ผมได้ยินมาว่า เบลไม่ค่อยเข้าสังคม ที่เธอเป็นอย่างนั้น ไม่ใช่เพราะเธอหยิ่ง แต่เธอต้องการประหยัดเงิน และไม่อยากให้แม่เธอเป็นห่วง
มีสิคะแม่ หนูได้เงินเดือนตั้ง12,000แน่ แต่ถ้าเกิดว่าไม่พอ หนูจะหางานพิเศษทำเพิ่มค่ะ
และเธอก็เป็นคนที่ขยันจริงๆ หนักเอาเบาสู้ ทำงานหนักจนเหมือนว่า บริษัทเป็นของตัวเอง เบล วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายที่เธอฝึกงานที่นี่แล้ว พรุ่งนี้ก็ต้องกลับไปรายงานตัวที่มหาวิทยาลัยแล้ว นี่เป็นเงินเดือนของเธอนะ รับไปสิ
ยังไม่รีบขอบคุณคุณฟู่อีก คุณฟู่เขาให้เงินเดือนเธอตั้ง40,000 บาทเชียวนะ
ฮะ40,000 บาท แต่ว่าที่เราตกลงกันไว้มันแค่12,000 บาทไม่ใช่เหรอคะ เออแม่ วันนี้พ่อออกจากโรงพยาบาลแล้วใช่ไหมคะ ฝากแม่บอกพ่อว่าให้พักผ่อนเยอะๆนะคะ ส่วนเรื่องค่าใช้จ่าย เดี๋ยวเงินเดือนออก หนูจะรีบโอนให้ทันทีเลยค่ะ
นี่มันเป็นเงินที่เธอสมควรได้รับ ถึงแม้เธอจะเป็นแค่นักศึกษาฝึกงาน แต่ผลงานของเธอน่ะ มันไม่ได้ด้อยไปกว่าพนักงานประจำเลยนะ รับไปซะ
ขอบคุณมากๆนะคะเจ้านาย
เธอกลับไปเรียนอีกเทอมนึง เธอก็ต้องออกมาเผชิญโลกกว้างแล้ว ไม่มีใครรู้หรอกว่าอนาคตจะเป็นยังไง แต่เธอจำไว้นะ อะไรที่ทำให้เธอสำเร็จ เธอจงทำให้มันดียิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ แต่เมื่อไหร่ที่ต้องเผชิญอุปสรรค ก็จงอย่าท้อแท้ เธอต้องอดทน เรียนรู้ที่จะเอาชนะมันให้ได้ เธอยังต้องเจออะไรอีกมากมายบนโลกใบนี้ จงรักษาความดีเอาไว้ เพราะนั่นมันคือสิ่งที่จะทำให้เธอประสบความสำเร็จในชีวิต
ถ้าเธอประสบความสำเร็จแล้ว เธอจะได้ซื้อบ้านซื้อรถได้ตามที่เธอต้องการไง
หนูคิดว่าการมีบ้านมีรถ ก็เป็นสิ่งจำเป็นเหมือนกันนะคะ แต่เหนือสิ่งอื่นใด การที่ทำให้ครอบครัวมีความสุข คือสิ่งที่สำคัญสำหรับหนูมากกว่าค่ะ
ดีมากเลย
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ในอนาคตข้างหน้า หนูหวังว่า หนูจะได้กลับมาทำงานที่นี่อีกครั้งนะคะ เจ้านายคะ พี่อ้อยคะ งั้นหนูขอตัวก่อนนะคะ
เออเดี๋ยวก่อนสิ ผมคิดว่า ไม่ต้องรอให้ถึงเรียนจบหรอก ตอนนี้ บริษัทผมต้องการพนักงานพาร์ทไทม์อยู่ คุณมาทำงานพาร์ทไทม์นะ ก็แค่มาจัดการบัญชีทุกสิ้นเดือน เดือนละวัน ไม่จำเป็นต้องมาทุกวัน ผมจะให้เงินเดือนคุณ15,000คุณสนใจไหม
ค่ะ หนูสนใจค่ะ ขอบคุณมากนะคะ งั้น หนูขอตัวกลับก่อนนะคะ
คุณฟู่คะ บริษัทเราต้องการพนักงานพาร์ทไทม์ตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ก็ ตั้งแต่ตอนนี้ไง